สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการของเรา ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ผมจะพาคุณไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากแนวหน้าในยุโรปตะวันออก ที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ยังคงรุนแรงและแผ่ขยายอิทธิพลไปสู่ชายแดนของนาโต วันนี้เราจะเจาะลึกสองเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจุดประกายความกังวลทั่วโลก ประการแรกคือการละเมิดน่านฟ้าของลิทัวเนีย โดยเครื่องบินรบรัสเซีย ซึ่งถือเป็นการท้าทายโดยตรงต่อพันธมิตรนาโต และประการที่ สอง คืออัปเดตล่าสุดจากแนวรบยูเครน ที่แสดงถึงทั้งความก้าวหน้าของยูเครน ในการทำลายระบบป้องกันของรัสเซีย และความโหดร้ายของการโจมตีพลเรือน มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มด้วยข่าวเร่งด่วนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่น ลิทัวเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกนาโตทางตะวันตกสุดของยุโรป ประกาศว่ากองทัพรัสเซียได้ละเมิดน่านฟ้าของประเทศอย่างโจ่งแจ้ง โดยเครื่องบินรบซู สามสิบ หนึ่งลำ และเครื่องบินเติมน้ำมัน ไอ แอล หนึ่งเจ็ดแปด อีกหนึ่งลำ บินทะลุเข้ามาในน่านฟ้าลิทัวเนีย จากคาลินินกราด ซึ่งเป็นดินแดนแยกต่างหากของรัสเซียที่ติดกับโปแลนด์และลิทัวเนีย ระยะทางที่ละเมิดเข้าไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร และเวลาที่อยู่ในน่านฟ้าต่างประเทศนานถึง สิบแปด วินาที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมเติมน้ำมันกลางอากาศเหนือคาลินินกราด ซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญของรัสเซียใกล้ชายแดนยุโรปตะวันออก ลิทัวเนียรายงานว่าทันทีที่ตรวจจับได้ กองทัพอากาศของประเทศได้ส่งเครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์ไทฟูนสองลำ จากกองทัพสเปน ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังน่านฟ้าภายใต้นาโต้ขึ้นลาดตระเวนทันที แต่เครื่องบินรัสเซียได้ถอนตัวออกไปโดยไม่มีการปะทะโดยตรง ประธานาธิบดีกีตานัส เนาเซดาของลิทัวเนีย ออกแถลงการณ์อย่างรุนแรงโดยระบุว่า นี่คือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และความสมบูรณ์ของดินแดนลิทัวเนียอย่างโจ่งแจ้ง เขาสั่งให้กระทรวงการต่างประเทศ เรียกตัวแทนจากสถานทูตรัสเซียเข้าพบเพื่อประท้วงอย่างเป็นทางการ และเรียกร้องให้ยุโรปเสริมสร้างความพร้อมในการป้องกันทางอากาศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น นายกรัฐมนตรีอิงการูกินิเยนเสริมผ่านเฟซบุ๊กว่า เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นอีกครั้งว่า รัสเซียกำลังประพฤติตัวเหมือนรัฐก่อการร้าย โดยไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศ และความปลอดภัยของประเทศเพื่อนบ้าน ลิทัวเนียยืนหยัดมั่นคง สามัคคี และพร้อมปกป้องตนเอง ที่น่าสนใจคือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัสเซียกระทำเช่นนี้ เดือนที่แล้ว เครื่องบินมิก
สามสิบเอ็ด สามลำ ของรัสเซีย
ละเมิดน่านฟ้าของเอสโตเนีย เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน และก่อนหน้านั้น โดรนรัสเซียยังบุกรุกน่านฟ้าของโปแลนด์และโรมาเนียในช่วงต้นเดือนเดียวกัน การกระทำเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการทดสอบขีดจำกัดของนาโต โดยเฉพาะในบริบทของสงครามยูเครนที่กำลังลุกลาม ฝ่ายรัสเซียจากกระทรวงกลาโหม กลับปฏิเสธผ่านช่องทางเทเลแกรมว่า เครื่องบิน Su-30 ไม่ได้ละเมิดพรมแดนของประเทศอื่น ซึ่งยิ่งทำให้เกิดคำถามถึงความน่าเชื่อถือของมอสโก ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนั้นรุนแรง นักวิเคราะห์หลายคน ชี้ว่า หากนาโต้ไม่ตอบโต้ที่เด็ดขาด เช่น การยิงสกัดเครื่องบินที่บุกรุก รัสเซียอาจยิ่งท้าทายมากขึ้น ส่งผลให้ความตึงเครียดในทะเลบอลติกเพิ่มสูงขึ้น ประเทศเพื่อนบ้านอย่างโปแลนด์และเอสโตเนีย ต่างเรียกร้องให้มีการประชุมนาโต้ด่วน เพื่อหารือมาตรการป้องกัน และนี่คือสัญญาณเตือนว่า สงครามยูเครนไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวหน้า แต่กำลังลุกลามสู่ดินแดนพันธมิตร จากความตึงเครียดชายแดน เรามาต่อที่อัปเดตล่าสุดจากแนวรบยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ซึ่ง Kyiv Independent รายงานไว้อย่างละเอียด โดยเริ่มจากข่าวดีสำหรับยูเครนคือ การสนับสนุนทางการทหารจากฝรั่งเศสที่เพิ่มขึ้น ประธานาธิบดีเอมมานูเอล มาครอง ประกาศระหว่างการประชุมสุดยอดที่ลอนดอนว่า ฝรั่งเศสจะส่งเครื่องบินรบ Mirage สองพัน ห้า เอฟ เพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้า พร้อมขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานแอสเตอร์ และโปรแกรม
ฝึกอบรมใหม่
มาครองกล่าวว่า เราต้องเพิ่มการสนับสนุนทางการทหารให้ยูเครนต่อไป ความสามารถในการป้องกันทางอากาศ อาวุธระยะไกล โดรน และระบบต่อต้านโดรน นี่เป็นการต่อยอดจากที่ฝรั่งเศส เคยส่งระบบป้องกันทางอากาศ แซมที และเครื่องบินมิลาชลำก่อนหน้านี้ และล่าสุด ขีปนาวุธสเกลหรือ Storm Shadow จากฝรั่งเศสและอังกฤษ เพิ่งถูกใช้โจมตีโรงงานเคมีในไบรยันส์ของรัสเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรู ขณะเดียวกัน นายกรัฐมนตรีแคร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษ ยืนยันว่าการเจรจาส่งขีปนาวุธโทมาฮอคให้ยูเครน ยังคงดำเนินต่อไป แม้จะยังไม่มีข้อตกลงในที่ประชุมระหว่างประธานาธิบดีเซเลนสกี้ กับประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สตาร์เมอร์กล่าวสั้นๆว่า เรายังคงทำงานเรื่องนี้อยู่ การประชุม Coalition of the Willing ที่ลอนดอนครั้งนี้
มุ่งเน้นการเสริมความแข็งแกร่งกองทัพยูเครน
และจำกัดความสามารถในการทำสงครามของรัสเซีย ซึ่งน่าจะนำไปสู่การตัดสินใจสำคัญในสัปดาห์หน้า แต่ในขณะที่พันธมิตรกำลังเพิ่มการสนับสนุน ยูเครนเองก็แสดงศักยภาพด้วยปฏิบัติการลับที่ประสบความสำเร็จ หน่วยข่าวกรองทหารของยูเครน ประกาศทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซีย สาม ระบบผ่านการโจมตีด้วยโดรน มูลค่ารวมกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเป้าหมายหลักคือ เรดาร์เนโบ สอง ตัว ซึ่งแต่ละตัวมีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรเข้ามาในยูเครน และหน่วยยิงขีปนาวุธบุกซาม หนึ่ง หน่วย มูลค่ากว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สถานที่เกิดเหตุกระจายอยู่ในโอเบลัสซาโปริเซีย แคลเหอซอน และไครเมีย เรดาร์เนโบเป็นหัวใจสำคัญในการตรวจจับอาวุธยูเครน และนำทางระเบิด
ร่อน
ของรัสเซีย ขณะที่ระบบบุกซึ่งเป็นยุคโซเวียต ถูกทั้งสองฝ่ายนำมาใช้ แต่การสูญเสียครั้งนี้ยิ่งทำให้รัสเซียอ่อนแอลงในด้านการป้องกันทางอากาศ อย่างไรก็ตาม สงครามยังคงโหดร้ายต่อพลเรือน เมื่อวานนี้ กองทัพรัสเซียยิงปืนใหญ่ถล่มเมืองแคลซอนอย่างหนักหน่วง สังหารผู้คนอย่างน้อยสองราย และบาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด ราย โดยโจมตีพื้นที่ที่อยู่อาศัย วิดีโอที่บันทึกไว้ แสดงภาพระเบิดกระจายทั่วเมือง นักข่าววาเลนตินาเฟดอชุกอธิบายว่า การโจมตีครั้งนี้รุนแรงเทียบเท่ากับการใช้ระเบิด
ร่อน
แคปใส่โครงสร้างพื้นฐานในอดีต ในขณะเดียวกัน ที่คาคิฟ รัสเซียใช้ระเบิด
ร่อน
โจมตีเช่นกัน สร้างความสูญเสียเพิ่มเติม เหตุการณ์น่าตกใจอีกประการคือ คลิปวิดีโอที่หน่วยอาโซฟบริเกตของยูเครนปล่อยออกมา แสดงภาพการดักฟังโดรน เอฟ พี วี ของรัสเซีย ที่กำลังล่าเกษตรกรยูเครน ในโอเบลัสโดเนสกี พวกเขาบังคับให้ชาวนาต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด อาโซฟระบุว่า คลิปที่ดักได้จากโดรนศัตรู แสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังจัดการล่าเกษตรกรพลเรือน ซึ่งสะท้อนถึงความโหดเหี้ยมของกองทัพรัสเซีย ยูเครนเองก็โต้กลับด้วยโดรนโจมตีมอสโก เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดรนยูเครนพุ่งชนอาคารที่อยู่อาศัยในเมืองคราสโนกอส มอสโกโอเบลัส ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ ห้า ราย ทางการมอสโกอ้างว่า ยิงโดรน สาม ลำที่มุ่งเป้าตรงเมืองหลวง ทางกระทรวงกลาโหมรัสเซีย รายงานยิงโดรนยูเครน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลำในคืนนั้น รวม สามสิบสี่ ลำเหนือโอเบลัส รอสตอฟ สร้างความเสียหายต่อเครือข่ายไฟฟ้า ส่งผลให้ผู้คน หนึ่งพันห้าร้อย คนในรอสตอฟ ขาดไฟฟ้า สรุปแล้ว สถานการณ์วันนี้แสดงให้เห็นว่า สงครามยูเครนกำลังทดสอบขีดจำกัดของนาโต้ทั้งในแนวรบและชายแดน การละเมิดน่านฟ้าลิทัวเนีย คือสัญญาณเตือน ขณะที่การสนับสนุนจากฝรั่งเศสและอังกฤษ ย้ำว่ายูเครนยังคงสู้ได้ แต่ความสูญเสียพลเรือนต้องหยุดลง ผู้ฟังครับ ติดตามเราต่อไปในตอนหน้า
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ